สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ เริ่มตั้งแต่สะพานนวลฉวีศรีสมานติวานนท์ปากเกร็ด สิ้นสุดที่แครายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เริ่มสตาร์ทมาจากตรงนี้เลยนะครับสะพานนวลฉวีนะครับ เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดปทุมธานีมานนทบุรีนะครับ ก็ ตรงนี้แหละนะครับที่ชื่อว่าสะพานนวลฉวี หรือว่าสะพานนนทบุรีนะครับ ตรงนี้ก็เคยมี ข่าว โด่งดังมาช่วง สองพันห้าร้อยสอง แอดมินยังไม่เกิดเลยนะครับ มีการฆาตกรรมอำพรางนะครับ ตรงนี้ก็ ชื่อว่านวลฉวีเขาก็เลยให้ ตั้ง ไม่ใช่ให้ตั้งหรอกไอชื่อ สะพานก็ยังเป็นชื่อสะพานนนทบุรีอยู่นั่นแหละ แต่ว่าชาวบ้านเขาจะเรียกว่าสะพานนวลฉวี เพราะว่าผู้เอ่อมันจะติดปากก็เลย เรียกสะพานนวลฉวีมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ครับมาดู ย่าน นวลฉวีมาศรีสมานนะครับ ในรูปแบบของหมดยุคหรือยังตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับ ตรงนี้ ในแนวต่างจังหวัดนะครับ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเขตปริมณฑลนะครับนนทบุรีปทุมธานี สมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมเนี่ยเขาก็จะ ขนานนามนะครับ หรือว่าเรียกชื่อ ให้ว่าเป็นเขตปริมณฑลนะครับ ก็คือต่างจังหวัด ติดกับกรุงเทพว่างั้นเถอะนะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ยังเป็นในย่าน ติวานนท์นะครับ ตรงนี้ศรีสมานฮะแยก เลี้ยวเข้ามาสู่ถนนติวานนท์นะครับ ก็ ก็คือติวานนท์ช่วงนี้ก็จะอันนี้คือจะเข้าไปนนทบุรีนะครับปากเกร็ดนนทบุรีก็คือ เอ่อ เป็นช่วง เข้าปากเกร็ดนะครับศรีสมานไปปากเกร็ดเพราะว่าอันนี้แอดมินขับรถขาเข้านะครับ ตรงนี้ก็ มาเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างตรงนี้นะครับ ก็คือตึกแถวนี้ก็ค่อนข้าง ห่างนิดนึงนะครับ ช่วงนี้แล้วก็มาหนาแน่น ช่วงใกล้ๆกับตัวเทศบาล อำเภอปากเกร็ดนะครับ ตรงนี้ก็ เริ่มหนาแน่นเลยนะครับ เพราะว่าเข้าสู่ตัวเมือง ตัวอำเภอปากเกร็ดนะครับ เพราะว่ามี ทาง ด้านซ้ายมือนี่เลี้ยวเข้าเมืองทองธานีได้ด้วยนะครับ มีทั้งสองเส้นทางนะครับ แต่ว่าแอดมินเคยเข้าไปทำคลิปมาเรียบร้อยแล้วก็ จะให้ดูใน แนวทางของถนนติวานนท์ ปากเกร็ดนะครับ ตรงนี้ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเข้าสู่ตัวเขต เทศบาล หรือว่าเขตตัวเมืองอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็มีกลิ่นอาย ต่างจังหวัด เหมือนกันนะครับ ก็คือตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะมีคอนโดนะฮะเห็นที่เห็นเห็นเนี่ยก็จะคละกันนะครับมีคอนโดบ้าง ตึกแถวอาคารพาณิชย์บ้างนะครับแต่ว่าในแนวของทำมาค้าขายหรือว่าในรูปแบบเศรษฐกิจ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ก็ ก็ยังอยู่นะเต็มอยู่นะครับก็จะมีบ้างบางตึก บางอาคารบางห้องเนี่ย รกร้างว่างเปล่านะครับก็เป็นไปตามยุคตามสมัยแหละนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับ การทำธุรกิจนะครับว่าธุรกิจแบบไหนที่ยังอยู่ต่อหรือว่าธุรกิจแบบไหนที่สูญหายไปแล้วเรียบร้อยอันนี้ตรงนี้ก็เข้ามาถึงห้าแยกปากเกร็ดแต่ว่าตรงนี้เขาทำเป็นอุโมงค์ ห้าแยกปากเกปากเกร็ดก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมแหละนะครับว่าห้าแยกปากเกร็ด ทั้งๆที่ไม่มีแล้วนะครับห้าแยกมันจะเป็นสี่แยกกันเรียบร้อยแต่ก่อนเป็นห้าแยกนี่ คึกคักมากเลยนะครับตรงนี้ห้าแยกปากเกร็ดเนี่ยเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเข้าอำเภอปากเกร็ด ฝั่งหนึ่งไปทางถนน แจ้งวัฒนะนะครับทำมาค้าขายหรือว่าธุรกิจกิจการนี้ค่อนข้างจะหนาแน่นและก็คึกคักเลยทีเดียวในส่วนของห้าแยกปากเกร็ดในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็พอมีการทำอุโมงค์ก็ค่อนข้างจะลดเลือน คนน้อยลงนิดนึงนะครับแล้วมาช่วงนี้ก็ยิ่งเนี่ยอย่างข้างบนนี้ก็มีทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็ทำให้ ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นทางผ่านไปแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามนะครับธุรกิจหรือว่าอะไรกิจการต่างๆนี่ก็ไม่ได้ว่าจะอยู่ยงคงกระพันนะครับตามยุคตามสมัยนะครับตรงนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับเมื่อสักครู่ผ่าน สถานี รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สองสถานีแล้วนะครับอันแรกนี่สถานีชลประทานเมื่อสักครู่นั้นเป็นสถานีสามัคคี สถานีสามัคคีก็คือถนนสามัคคีที่จะเป็นถนนสายยาวอยู่เหมือนกันฮะจนทะลุโน่นเลยถนนประชาชื่น มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตโน่นเลยนะครับคลองประปานะครับปะประปา ขอขออภัยครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละทางเลี้ยวเข้าไปถนนสามัคคีนะครับ ก็ผ่านมาเรียบร้อยในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็ทำ กลางๆนะครับจะว่าคึกคักก็ไม่จะว่าซบเซาก็ไม่นะครับก็มีบ้างนะครับประปรายก็ทำกันมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่ซบเซานะครับโรงรับ โรงรับจำนำนี่เป็นที่นิยมตลอดนะครับตรงนี้ ทุกช่วงพศนะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นพศไหนแม้แต่พศนี้ก็ ยิ่ง เป็นที่นิยมกันใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ก็มา สู่ระหว่างนะครับอยู่ในช่วงของ สามัคคี จะผ่าน สนามบินน้ำนะครับอยู่ในแนวถนนติวานนท์นะครับ เนี่ยก็จะอย่างที่บอกเนี่ยตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์บางตึกบางอาคารก็ ไปต่อบางบางตึกบางตึกอาคารก็ปล่อย รกร้างว่างเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วการที่ปล่อยเนี่ยเขาก็จะทำเป็นตึกสูงหรือว่าคอนโดก็ มีโครงการอยู่นะครับเห็นปิดป้ายไว้เหมือนกัน โครงการ ที่มีชื่อเสียงหรือว่าเจ้าของแบรนด์เนมอะไรที่ดังๆนี่เขาก็ มาจับจองอยู่นะครับ ว่าจะขึ้นแล้วก็คอนโดเนี่ยนะครับ ครับตรงนี้เลี้ยวขวานะครับก็จะไปทางสนามบินน้ำ แอดมินก็วิ่งตรงมาตามปกติ นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับถนนแถวนี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือมา ดูในรูปแบบอันนี้ สนามบินน้ำนะครับตรงนี้ สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสนามบินน้ำก็เป็นสถานีใหญ่นะครับตรงนี้แต่ว่าคนใช้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่ไม่ไม่ ไม่สมนะครับกับคำว่าสถานีใหญ่เพราะว่ามัน ต้องเดินไปเป็น กิโลเมตรเลยนะครับกว่าจะเลี้ยวเข้าไปทางสนามบินน้ำอันนี้ก็จะเป็นปัญหา อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เข้าสู่นะครับจังหวัดนนทบุรีตรงนี้ ก็จะเป็นในย่านของ ตัวอำเภอเมืองแล้วนะครับตรงนี้ เมื่อสักครู่ผ่านปากเกร็ดมาตรงนี้เป็นในแนวของอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นคอนโดศุภาลัยนะซึ่งค่อนข้างจะมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ก็ยังเปิดให้ขายห้องอยู่นะครับนะตรงนี้ก็จะมีคอนโดมี สำนักงานออฟฟิศนะครับเยอะแยะนะครับ ก็มาเรื่อยๆตรงนี้จะเข้าสู่ถึง แยกแครายนะครับซึ่งจะสิ้นสุดคลิปตรงนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับตรงนี้ก็ถ้าหากว่าอืดๆช้าๆรถติดเรื่อยๆเฉยๆอย่างนี้ก็แน่นอน ตรงนี้จะ เข้าแยกแครายอยู่แล้วอันนี้ตรง แยกแครายนี่ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับจะ มาทาง ฝั่งตรงโน้นข้ามมาทางนี้ก็ติดนะครับหรือว่าจะรัตนทิเบศไป งามวงวานหรือว่าจะงามวงวานไปรัตนทิเบศเนี่ย ตรงแยกแครายตรงนี้ก็เป็นสี่แยกในดวงใจของมวลชนอีกแยกหนึ่งนะครับครับคลิปบทยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ เริ่มสะพานนวลฉวีศรีสมาน ถนนติวานนท์ปากเกร็ดแครายขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ